สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตการแพ็คไม้กราฟนะครับ ไม้กราฟแบบนี้เนาะแบบนี้ แบบนี้ คือ แพ็คอย่างไรให้ไม้ ปลอดภัยจาก ขนส่งมากที่สุด นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้เนาะ มันเหมาะกับ การแพ็คไม้ในปริมาณที่ไม่เยอะ อย่างผมเนี่ย ก็คือ แพ็คทีต้นหนึ่งสองต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ขายเยอะก็จะแพ็คสามารถแพ็คอย่างเงี้ยได้สะดวก แต่ถ้าขายในปริมาณที่เยอะๆแต่จะมาแพ็ค แบบนี้ผมไม่แนะนำเนาะมันเสียเวลาแต่ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ ไม้กราฟที่เราจะแพ็คเนาะ ก็คือของผมจะ ใช้กระดาษกล่องนะครับ กระดาษกล่อง คาดที่ตอนะครับ ก็คือวัดขนาดให้ได้ประมาณหรือจะขนาดเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการเนาะแต่ผมประมาณนี้ครับ ตัดกล่อง แบบนี้เนาะแบบนี้ ขนาดที่เราต้องการ กระดาษลังที่ใช้แล้วแล้วก็เอาไปดัด ให้มันมีความโค้งงอนะครับ ก็เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ ผมจะใช้ ทิชชู่ พันรองก่อน พันรอง อ๋อที่ถนัด พันเพื่อที่จะ ผมรู้สึกว่า เนื้อรังอะมันแข็งก็คือการมันไปคูดกับเนื้อตอเนาะจะได้ไม่เป็นแผล อันนี้คิดเองเนาะ ก็เลยเอาอันนี้ ลองไว้ก่อน แล้วก็เอา กระดาษที่เราเตรียมไว้นะครับ พัน ไปเลย ดึงให้แน่นครับ พันไปเรื่อยๆนะครับพันไป นี่มันเป็นอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเนาะแต่มันเป็นวิธีที่ผมรู้สึกว่าโอเคที่สุดนะครับเวลา ส่งไปแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจ ว่าไม้เรา อย่างน้อยก็ save ได้เยอะ save ไม้ของเราได้เยอะเลย พันไป นี่ครับพอเราพันได้ที่ตามที่เราต้องการเนาะก็ประมาณนี้ที่ผมทำ พันให้มันมีระยะ เนาะเอาที่ ตัวเองคิดว่าโอเคแล้ว ต่อไปเราจะมา พันกระดาษอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกระดาษแผ่นใหญ่เนาะก็เป็นกล่องลังนี่แหละ สรุปเอามาทำ มาวัดจากตอเนาะให้มัน นี่ครับ ให้มันได้ระยะของตอเนาะไม่ สั้นไปไม่ยาวไปก็คือ มีระยะ ที่เหมาะสม ผ่านไป ประมาณนี้ ก็ผ่าน ไป เป็นการนำกล่อง มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ กล่องที่เราเอฟไม้มาเยอะๆไม่รู้จะเอาไปไหนอะไรเงี้ย ก็เอามา ทำตรงนี้ ก็เกิดประโยชน์ดี เทปใหญ่อีก รอบนึง เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะ เห็นไหม ปรับกล้อง ประมาณนี้เนาะปึ๊บ ดีตอมันเอียงเลยแบบไม่ค่อยตรงกลางอะไรแต่ก็โอเคครับ safe ไม่รู้เห็นไหม ต่อไปก็จะเอาทิชชู่ยัด สักหน่อย ยัดไป โปะไปเลยชิบ โปะไป จุดเสร็จ พอโปะเสร็จแล้วเราก็ ดัดปิดอีกทีหนึ่งเนาะ safe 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 หมด ถือใส่ไปเลยแล้วกัน จึ๊บ โอเค เก็บงานนิดหน่อย ส่วนตรงรากนะครับ ก็ ผมก็ปล่อยเลยไม่ได้ยัดอะไร จะเซฟตรงหัว ตรงรากก็คือปล่อยอย่างนี้เลยเวลา แพ็คก็หากล่องใส่เนาะ ก็คือ เนี่ยครับ แพ็คไม้กราฟของผมเนาะก็จะประมาณนี้ ก็วันนี้ก็แพ็คให้ดู แพ็คไม้กราฟ เสร็จออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ก็คืออาจจะเสียเวลาหน่อยเนาะแต่ ความปลอดภัยมัน เพิ่มความปลอดภัยให้ไม้ มากขึ้นเราสบายใจมากขึ้นเนาะ เวลาส่งไม้ไปก็คือ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็คือเอาไปปรับใช้ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ต้องทำตามทุกอย่าง ก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับก็คืออยากให้ได้ ประโยชน์จากตรงนี้นะครับก็คือ ถ้ายังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่มาพูดอะไรแบบนี้เนาะ ถือว่าเป็นการหัดพูด อาจจะไม่ลื่นหูหรือว่าอาจจะติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปดีๆมาให้ได้ ดูกันอีก ขอบคุณครับ